คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการต่อตรงรถไถยันม่าคันนี้นะครับ กรณีที่เราทำกุญแจรถหายนะฮะจะมีวิธีการต่ออย่างไรใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ คือเจ้าตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็เป็นสายไฟทั่วไปนะครับ สายไฟบ้านทั่วไปเนาะให้เราตัดความยาวมา พอดีพอดีเนาะให้มันสามารถโค้งเป็นตัว U ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ให้เราทำการเตรียมมา2ชิ้นด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราเตรียมเสร็จแล้วเนาะก็ให้เราทำการถอดหน้ากากเจ้าตัวนี้ออกมานะครับ โดยการถอดน็อต จุดนี้นะครับ สองข้างเนาะ แล้วเราก็งัดออกมาเลยนะครับ งัดออกมาเลยเนาะ หลังจากที่เรางัดออกมานะครับ เราจะเจอ ตรงนี้นะฮะ เป็นสายไฟ ที่เป็นเสียบตัวล็อกเนาะจะเจออยู่2ตัวด้วยกันนะครับ ให้เราทำการถอดออกมาทั้ง2ตัวเลยเนาะเดี๋ยวผมขอทำการถอดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมใช้มืออีกข้างหนึ่งถ่ายอยู่นะครับ โอเค หลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ เราจะเห็นสายไฟอยู่3เส้นด้วยกันนะครับ อีกเส้นหนึ่งอยู่เดียวๆอย่างนี้เนาะก็จะเป็นสายดำแดงนะครับ ตัวคู่ตรงนี้ที่มันมีสีรูเนาะก็จะเป็น2สายด้วยกันนะครับ จะมีสายสีฟ้าสีขาวนะครับปะปนกันไปเนาะอีกสายหนึ่งจะเป็นสายขนาดใหญ่เนาะอีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายขนาดเล็กนะครับ สายเจ้าตัวสายใหญ่ตรงนี้นะฮะจะเป็นสายสำหรับสาย AC นะครับ เวลาเราต่อตรงนี้เนี่ยเส้นใหญ่เนี่ย ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวปั๊ม เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวปั๊มโซลินอยด์ใช่ไหมตัวนั้นนะครับจะทำงานเนาะตัวปิดเปิดน้ำมันนะครับ พร้อมกับโชว์ไฟหน้าปัดตรงนี้นะครับ ถ้าเราต่อสายเส้นใหญ่เสร็จนะครับ ส่วนสายเส้นเล็กนะครับ ก็จะเป็นตัวสตาร์ท ควบคู่กันไปนะครับ เทคนิคในการต่อนะครับ ให้เราทำการ ต่ออย่างนี้นะครับ ต่อเอา สายเส้นแรกนะครับ ต่อเข้ากับสายสีดำแดงตรงนี้ แล้วก็ต่อเข้ากับสายเส้นใหญ่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับ ตัว ไฟหน้าจอตรงนี้มันก็จะโชว์ขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอทำการเสียบให้ดูเลยแล้วกันเนาะสายเส้นแรกของเรานะครับ จะต่อกับสายดำแดงกับสายสีฟ้ากับสีขาวนะครับ เส้นใหญ่นะเดี๋ยวเรามาดูไฟหน้าปัดกันนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหม นี่นะครับ ตอนนี้ไฟหน้าปัดของเราก็โชว์แล้วนะครับปั๊ม โซลินอยด์หรือว่าปั๊มปิดเปิดน้ำมันก็ทำงานแล้วนะฮะ นี่นะครับ เราไม่ได้ใช้กุญแจแต่อย่างใดนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับสายไฟอีกเส้นหนึ่งของเราเนาะก็จะเป็นตัว สตาร์ทนะฮะ ก็คือเสียบเข้าคู่ตรงนี้เลยนะครับ สายสีดำแดงตรงนี้แล้วก็ไปเสียบ สายตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้รถสตาร์ทติดนะฮะ สตาร์ทนะครับ ผมต่อเข้ากับ สาย สีฟ้าเส้นเล็กเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาลองจิ้มกันดูนะครับ ว่ารถมันจะติดไหมนะฮะเดี๋ยวเราดูกันชัดๆอีกทีนึงนะครับนี่ฮะกุญแจเราไม่มีนะครับ โอเค ผมจะเสียบแล้วนะฮะ ตอนนี้รถของเราก็ติดแล้วนะครับ รถของเราติดแล้วนะครับ นี่คือวิธีการต่อตรงรถ ยี่ห้อยันม่านะครับ กรณีที่เราจะดับรถเนี่ยเราต้องถอดสาย AC รถถึงจะดับนะครับคือสายเส้นนี้ นะครับสายเส้นใหญ่เนาะสายเส้นใหญ่ของเรานะครับ เราต้องถอดเส้นนี้ก่อนรถถึงจะดับนะครับถ้าเราสตาร์ทหลังจากที่เราสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับคือโดยใช้สาย สีฟ้าขาวกับเส้นเนี้ยหลังจากที่เราสตาร์ทเสร็จแล้วเนี่ยเส้นนี้เราสามารถถอดออกได้เลยนะครับรถจะไม่ดับนะครับถ้าเราอยากดับรถเมื่อไหร่นะครับเราก็แค่ถอดสายตัว สาย AC นะครับ ไฟไอเส้นที่โชว์หน้าปัดตรงนี้เนาะหลังจากที่เราถอดเจ้าตัวนี้เสร็จรถก็จะดับโดย อัตโนมัตินะฮะและนี่ก็คือวิธีการต่อตรง รถไถยี่ห้อยันม่านะครับขนาด35แรงเนาะคันนี้เนาะทุกรุ่นนะครับรถไถรุ่นรถไถ ยี่ห้อยันม่านะครับทุกแรงเนาะก็สามารถใช้วิธีนี้ ได้หมดนะครับ